せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เล่ห์รักตำหนักอ๋อง บทที่ 25 เจ้าหย่งเจี้ยนนั่งมองใบหน้าหลับไหลนั้น โดยไม่ได้ขยับไปไหน เขาได้รับรายงานตั้งแต่สาวใช้ของนางตกน้ำและมาถึงในทันที ตอนที่นางตวาดให้พวกวุ่นวายน่ารำคาญนั่นหุบปาก ท่วงท่าและการเลือกสรรคำพูดในการหลอกล่อวางกับดัก วิธีการลงโทษ ใบหน้าเฉยชาต่อสิ่งที่เกิดขึ้น น้ำเสียงอันเยือกเย็น และการควบคุมอารมณ์ที่ดีเยี่ยม ทุกองค์ประกอบของนางในวันนี้ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนการได้ค้นพบสมบัติล้ำค่า ชายาของเขาเป็นคนชั่วร้าย และเขาก็เป็นคนที่ชั่วร้ายยิ่งกว่า ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มประหลาด พวกเขาเข้ากันได้ดียิ่งกว่าที่คิด เหอจินลี่ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ตอนกลางวันนางตั้งใจทำงานอย่างหนัก เพื่อหวังให้ท่านอ๋องได้ทอดพระเนตร อาหารหลายอย่างถูกจัดเตรียมอย่างประณีต แม้ว่าจะมีเพียงนางคนเดียวที่สามารถปรุงอาหารได้ ในขณะที่นางกำนัลคนอื่นทำได้เพียงเตรียมวัตถุดิบ แต่ก่อนหน้าที่อาหารจะถูกนำขึ้นโต๊ะเสวยเพียงครึ่งชั่วยาม นางกำนัลคนหนึ่งมาตรวจรายการอาหาร และถ่ายทอดรับสั่งว่านางอัปลักษณ์นั่นไม่สามารถเสวยอาหารเหล่านี้ได้ นางต้องการให้เตรียมอาหารทั้งหมดใหม่ และต้องทันเวลา พระชายาจะไม่เสวยอาหารผิดเวลา นางอดกลั้นเสียงกรีดร้อง เริ่มต้นทำทุกอย่างใหม่อีกครั้ง ลดจำนวนของอาหารลง 2-3 อย่าง เพื่อให้ทันเวลา สุดท้ายนางไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหาร เพื่อฟังคำชื่นชมจากท่านอ๋อง เนื่องจากโต๊ะเสวยถูกจัดไว้ในห้องส่วนพระองค์ มีเพียงท่านอ๋องกับพระชายาที่จะเสวยด้วยกัน ก่อนอาหารมื้อเย็น นางไม่อยากถูกแกล้งอีกรอบ จึงส่งนางกำนัลคนหนึ่งไปสอบถามรายการอาหารจากพระชายา แต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นเพียงคำตอบที่บอกว่านางสามารถกินอะไรก็ได้ นางตัดสินใจทำอาหารเหมือนกับอาหารมื้อกลางวัน อย่างน้อยอีกฝ่ายคงไม่มีข้ออ้างว่ากินมันไม่ได้ สุดท้ายก่อนตั้งโต๊ะเสวยครึ่งชั่วยาม นางกำนัลคนเดิมกลับมาบอกอีกครั้ง ว่าพระชายาต้องการอาหารที่แตกต่างออกไป การกินอาหารซ้ำซากทำให้นางไม่เจริญอาหาร คุณหนูเหอแทบจะใช้ความอดทนทั้งชีวิตต่อสิ่งที่เกิดขึ้น นางเป็นบุตรสาวขุนนาง ถูกหยามเกียรติครั้งแล้วครั้งเล่า จากฝีมือของผู้หญิงที่เทียบอะไรกับนางไม่ได้เลย ความโกรธกลั่นอยู่ในอก จนแทบกระอักเลือด ทำราวกับนางเป็นนางกำนัลในห้องเครื่อง แผนที่วางเอาไว้เพื่อใกล้ชิดท่านอ๋องยังไม่เคยได้ใช้สักครั้ง อย่าว่าแต่อยู่กันตามลำพัง ได้พูดคุยกันยังแทบไม่มีโอกาส วันนั้นจบลงด้วยร่างของนางโทรมไปด้วยเหงื่อ ร่างกายเมื่อยขบ หลังจากอาบน้ำ เหอจินลี่ตัดสินใจไปเยี่ยมสาวใช้ของนาง ที่นอนรักษาตัวอยู่ร่วมกับอีก12ชีวิตที่ถูกลงโทษ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่ไม่มีใครถึงตายจากการถูกโบย คนที่อาการหนักที่สุดคือหัวหน้านางกำนัลที่มีอายุมากที่สุด กระดูกของนางแตกเพราะพยายามดิ้นขัดขืน ผลสุดท้ายแม้ว่าจะไม่ตาย แต่นางอาจจะถูกส่งกลับบ้าน เพราะแขนขาไม่สามารถใช้งานได้ปกติอีกต่อไป ชะตากรรมของนางถูกกำหนดเอาไว้แต่แรก ข้าต้มน้ำแกงสมุนไพรมาให้ ดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย จะได้แข็งแรงไวๆ เหอจินลี่ก้าวเข้ามาในห้องที่ถูกจัดสำหรับรักษานางกำนัลทั้ง12คน รวมทั้งสาวใช้ของนาง เนื่องจากเกรงกลัวความเกรี้ยวกราดของพระชายา นอกจากคนที่สนิทกับนางกำนัลในห้องเครื่องไม่กี่คน ผู้อื่นต่างพยายามหลีกให้ห่าง อย่างน้อยที่สุดก็จนกว่าท่านอ๋องกับพระชายาจะเสด็จกลับในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นการปรากฏตัวของคุณหนูเหอได้แสดงน้ำใจอันน่าซาบซึ้งแก่ผู้บาดเจ็บ ข้าไม่นึกเลยว่าพระชายาจะพระทัยร้ายถึงเพียงนี้ เหอจินลี่รำพึงรำพันด้วยเสียงค่อนข้างแผ่วเบา ขณะที่ป้อนน้ำแกงให้สาวใช้ที่ระบมไปทั้งตัว และทำท่าว่าจะมีไข้เล็กน้อย แม้เสียงนั้นไม่ดังนัก แต่ในห้องเครื่องที่ค่อนข้างแคบและเงียบ กลับได้ยินอย่างชัดเจน นางกำนัลสองสามคนที่แวะเวียนมาดูแลผู้ป่วยสะดุ้ง หันมองด้วยสายตาที่เหลือเชื่อ ว่าคุณหนูผู้นี้ยังมีสติไหมหนอ ถึงกล้าที่จะกล่าวเรื่องนี้ออกมา หากมีใครได้ยิน หากมีใครสักคนทูลฟ้อง เพียงแค่นึก พวกนางก็หนาวเข้าไปถึงขั้วกระดูก ไม่อยากนึกฝันถึงวันคืนอันโหดร้าย เมื่อเห็นสายตาหวาดหวั่น ก็เกรงว่าความเกลียดชังที่ตั้งใจฝังรากเอาไว้ จะกลายเป็นความหวาดกลัว จึงตั้งใจจะเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกสักนิด รักษารากฐานของความเลวร้ายเอาไว้ ไม่ให้จางหายไป เพราะการทารุณกรรมที่เกิดขึ้น น้ำเสียงเอื้อนเอ่ยอ่อนหวานและเห็นใจ สำหรับข้า เดิมทีความผิดของพวกเจ้า นับได้ว่าเป็นเพียงความผิดเล็กน้อย มันไม่สามารถนับว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกันได้ด้วยซ้ำ เจตนาเพียงแค่สั่งสอนสาวใช้ผู้นั้นสักเล็กน้อย หากไม่ใช่เพราะว่ามีองครักษ์นายนั้นเข้ามาช่วย พวกเจ้าก็ต้องช่วยนางขึ้นมาแต่แรกอยู่แล้ว นึกไม่ถึงเพียงแค่ปล่อยให้สาวใช้คนนั้นแช่น้ำเย็นไม่กี่ลมหายใจ จำเป็นต้องลงโทษกันรุนแรงถึงเพียงนี้ หากประโยคนี้ถูกพูดถึงในอดีต บรรดานางกำนัลคงจะอดพยักหน้าเห็นด้วยไม่ได้ ทว่ายามนี้พวกนางทุกคนล้วนได้รับประสบการณ์ที่น่าหวาดกลัวของการแช่น้ำเย็นเพียงเล็กน้อยที่นางกล่าวถึง ความรู้สึกที่ใกล้จะขาดใจ ยามที่ต้องดิ้นรนอยู่ในน้ำเย็น ราวกับสามารถแช่แข็งพวกนางให้สิ้นลมหายใจได้ทุกขณะนั้น ฝังลึกในจิตใจ หากเปลี่ยนสลับพวกนางเป็นสาวใช้ชื่อหยูหนิง เหตุการณ์นี้ไม่อาจกล่าวได้เลยว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ความคิดของคุณหนูผู้นี้ หากพิจารณาให้ดีแล้วมิใช่ว่า โหดเหี้ยมเหลือเกินนะคุณหนูเหอ ใครบางคนได้กล่าวข้อความที่ขาดหายในใจของพวกนาง ประตูเปิดออกพร้อมร่างหนึ่งก้าวเข้ามาบดบังแสงจันทร์ที่ลอดมาจากด้านนอกห้องพัก แม้ไม่ต้องเห็นใบหน้า แต่ทุกคนย่อมคาดเดาได้จากเงาร่างที่ทาบทับลงมา และน้ำเสียงที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของทุกผู้ทุกคนในตำหนักเหนือ วีเหยียนสั้นก้าวเข้ามาภายในห้องพัก หลังจากที่ยืนฟังบทสนทนาเมื่อครู่มานานพอสมควร การที่นางกำนัลพวกนั้นไม่ได้กล่าวสนับสนุนคุณหนูเหอ นับว่าเป็นเรื่องที่ดี พวกนางอาจเริ่มคิดได้บ้างเล็กน้อย และการกระตุ้นด้วยคำพูดอาจทำลายความพยายามทั้งหมดของเหอจินลี่ พระชายา ทำไมถึงเสด็จมาที่นี่ได้เพคะ แม้เหตุการณ์เมื่อกลางวันจะทำให้หัวใจของเหอจินลี่เกิดความหวาดกลัวขึ้นเล็กน้อย แต่เพราะเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่กล้าลงมือกับนาง ไม่ว่าจะเพราะมีฮองเฮาหนุนหลัง เกรงกลัวตำแหน่งของบิดา หรือเพราะไม่ต้องการแสดงด้านที่เลวร้ายจนเกินไป ให้ท่านอ๋องได้เห็น มันก็มากพอที่จะทำให้นางทะนงตนได้ ลำคอที่หดลงในตอนแรกจึงเชิดขึ้นอย่างถือตัว ต่างกับบรรดานางกำนัลด้านหลัง หากไม่ติดที่ร่างกายยังบาดเจ็บ พวกนางคงอยากจะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ เจ้าเป็นแค่แขกยังเดินร่อนไปทั่วตำหนักได้ ข้าเป็นเจ้าของตำหนักย่อมไปได้ทุกที่ที่ข้าต้องการ ลี่เหยียนซ่านไม่ได้เก็บซ่อนอำนาจของนางต่อหน้าคนเหล่านี้ เมื่อได้แสดงอำนาจนี้ไปครั้งหนึ่ง ก็ควรตอกย้ำลงในจิตใจให้ชัดเจน จนฝังรากยากที่จะถอนได้ น้ำเสียงยามนี้จึงเยือกเย็น และมีร่องรอยของการกดขี่ทำให้คนฟังไม่อาจขัดขืน หม่อมฉันมิบังอาจ แต่สถานที่แห่งนี้เป็นเพียงที่พักของนางกำนัล คุณหนูเหอผู้สูงส่งยังมาดูแลสาวใช้ของตัวเองได้ ทำไมข้าจะมาแสดงความห่วงใยต่อนางกำนัลเหล่านี้บ้างไม่ได้ แสดงความห่วงใยหรือเพคะ เหอจินลี่ไม่อาจหยุดคำพูดของตัวเองได้ นางถูกกลั่นแกล้งมาตลอดทั้งวัน และปรารถนาที่จะเอาคืน แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตาม แต่นางกำนัลเหล่านี้มิใช่ว่าบาดเจ็บเพราะพระชายาสั่งลงโทษดอกหรือเพคะ คนฟังอยากจะเอามืออุดปากคุณหนูเหอผู้นี้ยิ่งนัก นางอาจมีความกล้า เพราะด้วยฐานะของนาง แม้ว่าจะมีความผิดข้อเดียวกัน พระชายาก็อาจจะละเว้นโทษของนางอีกครั้ง แต่กับพวกนางเล่า กับนางกำนัลที่เคยเข้าใกล้ความตายในตำหนักเหนือที่ห่างไกล การถูกลงโทษ2 หรือ 3 ครั้งไม่ได้แตกต่างกัน ทำไมต้องยั่วโมโหปีศาจตนนี้อีก ข้าไม่ได้ปรารถนาที่จะลงโทษใครอย่างรุนแรง ถ้าไม่มีใครบางคนโต้เถียงว่าพวกนางไม่ช่วยเพราะว่ายน้ำไม่เป็น พวกนางจะถูกจับโยนลงน้ำหรือ หากใครบางคนไม่กล่าวว่าพวกนางไม่ร้องขอความช่วยเหลือเพราะหวาดกลัว พวกนางจะถูกโบยเพราะเป็นพวกไร้คุณธรรมอันดีหรือไม่ ขณะที่กล่าวถ้อยคำเหล่านี้ วีเหยียนซ่านยังคงยิ้มอย่างเยือกเย็น ดวงตากลายเป็นประกายแวววาว จ้องไปที่ใบหน้างดงามของเหอจินลี่ที่ไร้คำพูด หรือบรรดานางกำนัลที่นอนรักษาตัวอยู่ด้านหลัง นางถอนหายใจครั้งหนึ่ง แสดงความสงสารลึกซึ้ง หากว่าพวกเจ้าเพียงแค่เงียบเอาไว้ ไม่ปล่อยให้ใครบางคนพูดอะไรไร้สาระ เรื่องราวทั้งหมดอาจจะจบลงที่การทะเลาะกันของข้ารับใช้ ซึ่งอย่างมากพวกเจ้าจะถูกลงโทษโดยพ่อบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพียงการลงโทษสถานเบา แต่น่าเสียดาย ความหวังดีของใครบางคนทำให้ทุกอย่างเลวร้ายจนยากจะแก้ เพียงเท่านี้ก็มากเกินพอ นางกำนัลทั้งหมด ทั้งคนที่เจ็บตัว และคนที่มาดูแล คนที่สอดรู้สอดเห็นอยู่ด้านนอก ใครก็ตามที่แอบฟัง ทุกคนย่อมตระหนักรู้ถึงข้อความที่ต้องการจะสื่อ เดิมทีก่อนหน้าที่เหอจินลี่จะปรากฏตัว แม้ว่าพวกนางจะไม่ชอบพระชายามากนัก แต่ตำหนักเหนือยังคงสงบสุข จนกระทั่งนางมาถึง ทุกอย่างก็กลายเป็นเลวร้าย และเลวร้ายมากขึ้น จนสุดท้ายพวกนางต้องเจ็บตัว ถูกทรมาน ก็เพราะความหวังดีที่ไม่เข้าท่า 2-3 วันที่ผ่านมา เหอจินลี่พยายามปลุกปั่นพวกนางตลอดเวลา แต่ทุกอย่างพังทลาย เพราะคำพูดไม่กี่คำของอี้เหยียนซ่าน สายตาที่เคยซาบซึ้งกลายเป็นเย็นชาและเกลียดชัง เมื่อคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะใคร ขณะที่พวกนางถูกโยนลงน้ำ ถูกตบปาก และถูกโบยจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ตัวต้นเหตุกลับยังคงสุขสบาย และไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าหาเรื่องให้พวกนางมากขึ้นเรื่อยๆ คุณหนูเหอไม่อาจปฏิเสธ นางไม่สามารถพูดอะไรได้ โดยเฉพาะการถูกกดดันจากสายตาของนางกำนัลเหล่านั้น นางต้องการที่จะเถียงอะไรออกไปสักคำ แต่ก็ตัดสินใจที่จะเงียบเอาไว้ อี้เหยียนซ่านไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มเติม นางพึงพอใจกับผลลัพธ์เช่นนี้อย่างมาก ทว่าก่อนที่จะออกไปจากห้อง นางก้มลงกระซิบที่ข้างหูของเหอจินลี่ ด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นชวนขนลุก เจ้าต้องหัดเรียนรู้เอาไว้ว่า ไม่ใช่เจ้าคนเดียวที่ถนัดการยืมดาบฆ่าคน รอยยิ้มสุดท้ายของผู้ชนะ ปรากฏชัดก่อนที่นางจะเดินจากไป พร้อมกับขบวนนางกำนัลติดตาม แผ่นหลังนั้นตั้งตรง เต็มไปด้วยพลังและอำนาจ ยากจะหยั่งถึง ผู้ฟังยังคงนิ่งอยู่กับที่ ไม่เอื้อนเอ่ยคำใด สุดท้ายนี่คงเป็นแผนการที่วีเหยียนซ่านกำหนดกฎและผลลัพธ์เอาไว้ตั้งแต่แรก นางกำนัลที่นอนป่วยแสดงความไม่พอใจ และต้องการที่จะเอ่ยปากเชิญให้คุณหนูเหอออกไป เพียงแต่พวกนางไม่ทันได้เอ่ยปาก ประตูที่เพิ่งปิดไปเมื่อครู่ก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง พวกนางหวาดกลัวว่าพระชายาจะย้อนกลับมา แต่เงาที่ทาบทับกับพื้นห้องกลับเป็นเงาร่างของชายหนุ่ม สูงแต่ค่อนข้างผอมบาง ในสถานที่แห่งนี้สามารถเดาได้ในทันทีว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ใบหน้าที่ทาบไปกับแสงจันทร์ทำให้เงางดงามราวกับภาพวาด ขณะที่กำลังตกอยู่ในภวังค์น้ำเสียงทุ้มที่คุ้นเคยก็เอ่ยขึ้น ดูเหมือนชายารักของข้าเพิ่งจากไป ท่านอ๋อง เหอจินลี่เรียกเขาและตัดสินใจที่จะร้องไห้ นางถลาเข้าไปซุดตัวอยู่แทบเท้าของเขา กอดขาของเขาเอาไว้ สร้างผู้หญิงที่อ่อนแอและหวาดกลัวคนหนึ่งขึ้นมา ท่านอ๋อง พระองค์ได้ทราบถึงสิ่งที่พระชายาทำในวันนี้หรือไม่ ทอดพระเนตรคนเหล่านี้ พวกนางถูกลงโทษอย่างรุนแรงจากความผิดเพียงเล็กน้อย พระชายาเสด็จมาที่นี่ เพื่อมองดูคนที่เกือบจะตาย และข่มขู่หม่อมฉันที่พยายามจะปกป้องพวกนาง นางกำนัลเหล่านี้กระจ่างใจมากขึ้นทุกที ว่าพวกนางกำลังเผชิญกับสตรีสองหน้า เมื่อครู่เหอจินลี่เต็มไปด้วยความกล้า และเถียงพระชายาตลอดเวลา แต่ขณะนี้กลับกลายเป็นผู้หญิงอ่อนแอ ที่ถูกข่มขู่เพราะพยายามปกป้องพวกนาง คำว่าปกป้องนั้นฟังดูน่าขันเกินไป จนแทบกระอักเลือด การปกป้องประเภทใดที่ทำให้โทษสถานเบากลายเป็นเรื่องเลวร้าย และนำทางพวกนางไปหน้าประตูนรก อ๋องเจ็ดย่อตัวลง เชยคางของนางด้วยมือข้างหนึ่ง กล่าวด้วยน้ำเสียงที่น่าหลงไหล พระชายาของข้าลงโทษพวกนางอย่างรุนแรง และทำให้พวกนางเกือบตายใช่หรือไม่ เพคะ หัวใจของนางพองโต พ่ายแพ้แล้วอย่างไร ถูกเกลียดชังจากนางกำนัลแล้วอย่างไร สุดท้ายขอเพียงท่านอ๋องรู้สึกรังเกียจนางอัปลักษณ์นั่นก็มากเกินพอ พระชายาสั่งลงโทษพวกนางอย่างเลือดเย็น แม้รู้ว่าอาจทำให้พวกนางต้องตาย ก็ยังยืนยันรับสั่งโดยไม่สนใจอะไร ท่านอ๋องได้โปรดเมตตาพวกนางด้วย หม่อมฉันพยายามสุดความสามารถ และปรารถนาให้พวกนางได้รับการชดเชยที่สมควร นั่นเป็นการแสดงความเมตตา ขอบพระทัยเพคะ นางก้มหน้ารับคำอย่างเขินอายเมื่อถูกเอ่ยชม เจ้าหยงเจี้ยนกลับหัวเราะออกมา ไม่ต้องขอบคุณข้า เขาก้มลงไปบังคับให้นางเงยหน้าและจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนาง ที่ข้าบอกว่าเมตตา หมายถึงชายารักของข้า สิ่งที่นางทำทั้งหมด คือการแสดงความเมตตาต่อพวกเจ้าทุกคนต่างหาก เสียงของเขาไม่เบานัก ในห้องผู้ป่วยย่อมไม่มีใครไม่ได้ยิน ร่างผอมสูงนั้นหยัดขึ้น แม้เขาจะไม่มีมัดกล้าม หรือร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่เงาที่ทอดลงมาดูยิ่งใหญ่ราวกับเขาเป็นราชา น้ำเสียงทุ้มเย็นชา บัดนี้ทรงอำนาจสะกดหัวใจผู้ฟัง พวกเจ้ารู้หรือไม่ ทำไมข้าถึงกล่าวว่าชายารักของข้านั้นเป็นผู้มีเมตตา ไม่มีใครตอบคำถาม โดยเฉพาะเหอจินลี่ที่อยู่ในอาการงุนงง เขาเผยรอยยิ้มลึกลับออกมา เพราะหากนางไม่รีบลงโทษพวกเจ้า แล้วปล่อยให้ข้าจัดการด้วยตัวเอง พวกเจ้าจะไม่มีกระทั่งโอกาสที่จะร้องขอความเมตตา จะไม่เกิดการไต่สวนที่น่ารำคาญ และยิ่งไม่ต้องการให้ทหารของข้าสิ้นเรี่ยวแรงอย่างเปล่าประโยชน์ พวกเจ้าน่าจะรู้ดีว่าการใช้ดาบตัดหัว ใช้แรงน้อยกว่าถือไม้โบยคนนัก เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยถามต่อ พวกเจ้าคิดว่าวิธีการของชายารักข้าไม่นับว่าเป็นการแสดงความเมตตาหรอกหรือ ผู้ฟังไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ความจริงพวกนางไม่กล้าที่จะหายใจด้วยซ้ำ ทำไมเขาถึงพูดเรื่องที่โหดร้ายด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า เจ้าหย่งเจี้ยนก้มลงมองเหอจินลี่ที่ไม่มีแรงจะลุกขึ้นยืน ดวงตาของนางเบิกกว้าง เจ้าเองก็เช่นกันคุณหนูเหอ ที่เจ้ายังคงอยู่ดีมีสุข เป็นเพราะชายารักของข้าอยากจะเก็บเจ้าไว้ดูเล่น หากนางเบื่อเจ้าเมื่อไร อย่าได้คิดว่าเสด็จแม่ของข้าหรือเสด็จพ่อจะคุ้มครองเจ้าได้ มีวิธีมากมายที่จะทำให้ใครสักคนหายตัวไป ท่านอ๋อง น้ำเสียงของนางแผ่วเบา ตัวของนางสั่นเทา หม่อมฉันเพียงแค่รักพระองค์ และปรารถนาที่จะเคียงข้างพระองค์เท่านั้น เขามองนางร้องไห้อย่างสมเพช สายตาถากถางกรีดหัวใจคน การกระทำที่ผ่านมาของข้าไม่ชัดเจนมากพอหรือ หากเจ้ายังโง่เขลาเกินกว่าจะเข้าใจ ข้าจะกล่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง นอกจากอี้เหยียนซ่าน ข้าไม่เคยคิดจะแต่งงานกับใคร หรือมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนไหนอีก ถ้าเจ้ายังไม่หยุดดื้อดึง ข้าจะทำให้มั่นใจว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสโผล่มาสร้างความรำคาญอีกครั้ง เจ้าควรรู้ว่าสิ่งที่ข้าพูดต่างหากที่เรียกว่าการข่มขู่ และในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่แค่การขู่ อยากไปฟ้องเสด็จแม่ หรือพ่อของเจ้าก็ตามใจ แต่อย่าคิดว่าจะมีใครทำอะไรข้าได้ เหอจินลี่ไม่รู้ว่าร่างของอ๋องเจ็ดนั้นหายไปตั้งแต่ตอนไหน ตรงหน้าปรากฏเพียงความว่างเปล่า บรรดาผู้ที่อยู่ในห้องพักผู้ป่วยหยุดหายใจไปด้วยความกลัวชั่วขณะหนึ่ง พวกนางได้ตระหนักแล้วว่าการกระทำของพระชายานั้นคือความเมตตาเพียงใด ขณะเดียวกันก็ได้ตระหนักว่าอ๋องเจ็ดกับพระชายานั้นเหมาะสมกันอย่างประหลาด พวกเขามีใบหน้าที่เฉยชาไม่สนใจใคร มีท่าทางเกียจคร้านที่หลอกลวงผู้คน แท้จริงแล้วภายใต้ภาพเหล่านั้นซุกซ่อนปีศาจร้ายกาจเอาไว้ ด้วยการกระตุ้นอย่างถูกวิธี ปีศาจจะตื่นขึ้นมาสังหารทุกคนอย่างเหี้ยมโหด เหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก ขณะที่ความหวาดกลัวจางหายไป พวกนางได้ตระหนักถึงกลิ่นเหม็น ที่คุ้นเคยในอากาศ เมื่อพยายามมองหาที่มา ก็พบว่าพื้นใต้ร่างของคุณหนูเหอ ที่ยังไม่ลุกขึ้นมานั้น เกิดแอ่งน้ำขนาดเล็กขึ้น พวกนางรู้ได้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าจะอยากหัวเราะก็ต้องอดทน แต่ก็เกิดความรู้สึกรังเกียจขึ้นในเวลาเดียวกัน ห้องนี้พวกนางยังต้องนอนรักษาตัว แต่ใครบางคนกลับฉี่ราดบนพื้นห้อง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ